สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยน PDF ให้เป็นรูปภาพนะคะ ในตัวอย่างจะเป็นกิตติบัตร อันดับแรกคุณครูก็เข้าไปที่ Google ก่อนเลยค่ะ แล้วก็พิมพ์เข้าไปในเว็บ I love พี ดี เอฟ นะคะ อ่ะ เมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เมนูข้างล่างก็จะบอกว่าสามารถแก้ไขจาก PDF เป็นไฟล์ JPEG ได้ รวมไฟล์ได้ จากไฟล์ JPEG เป็น PDF ได้นะคะ และอื่นๆอีกมากมายค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูอ้อมจะลองมาเปลี่ยนไฟล์ PDF เป็นไฟล์ JPEG กันนะคะ อ่ะ อันนี้เมนูนี้เป็นภาษาอังกฤษสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะคะ เราก็เลื่อนดูว่ามีอะไรบ้าง มี PDF เป็น Excel มี PDF เป็น Word Word เป็น PDF นะคะ และเราก็เจอแล้ว PDF เป็น JPEG นะคะ อันดับแรกเราก็เตรียมไฟล์ที่อยากจะแปลงไฟล์ไว้ค่ะ กดเข้าไปที่ Select พี ดี เอฟ File ไฟล์ที่เราเตรียมไว้นะคะ เข้ามาแล้ว แล้วก็กด Convert อ่ะ ได้แล้วก็ดาวน์โหลดเลยนะคะ หน้าตาของไฟล์งานออกมาแล้ว ก็จะเป็นไฟล์รูปภาพค่ะ คุณครูกดที่ดาวน์โหลด สีแดงนะคะ พอดาวน์โหลดออกมาแล้วก็จะเป็นรูปภาพจากไฟล์ PDF ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ